หวนหวน คืนนี้เจ้าจะนอนกับใครเหรอ
อีกแล้ว คืนนี้ฉันจะนอนกับพวกเด็ก
ไม่ได้หรอกนะ
ๆ ทำไมล่ะ
เจ้าตัวแสบพวกนี้นอนดิ้นไม่หยุดเลยนะ เดี๋ยวหน้าของเจ้าก็ช้ำหมดหรอก
ไร้สาระ พวกเราจะไม่เตะท่านแม่แน่ เธอรู้ได้ยังไงว่าพวกเด็กๆนอนดิ้นนะ
นิยาบอกข้า
อ๋อ ใช่ เด็กๆพวกนี้เตะข้าขณะที่นอนหลับอยู่ รอยดำรอบดวงตาของข้าก็เกิดขึ้นในตอนที่พวกเขาเตะข้านั่นแหละนะ เห็นได้ชัดว่ารอยดำรอบดวงตาของเธอเป็นเรื่องของธรรมชาตินะ ถึงเธอจะเป็นแพนด้าก็เถอะ แต่การโกหกมันก็ไม่ถูกอยู่ดีนะ รอยดำบนรอบดวงตาของข้าเมื่อก่อนมีขนาดเท่ากำปั้นเองนะ ดูสิ ตอนนี้มันใหญ่ขึ้นถึง3 เท่าแล้วนะ เห็นได้ชัดว่าน้ำหนักของเจ้าเพิ่มขึ้น เจ้ายังจะบ่นอีกเหรอ ทำไมถึงได้ดุขนาดนี้ พี่สาวของข้าบอกว่าผู้หญิงต้องอ่อนโยนและน่ารัก ข้าไม่ต้องการคู่ครองแล้ว หน่อไม้ไผ่ดีกว่าตั้งเยอะ นี่ยา ฉันไม่รู้เลยว่าเจ้าใหญ่และคนอื่นๆชอบนอนดิ้นนะ เธอสามารถเลือกพักห้องอื่นได้นะ ยังไงเขาก็เป็นสมบัติของทั้งชาตินี่นานะ
เขาสามารถนอนที่ห้องข้าได้ ข้าไม่เรื่องมากเกี่ยวกับเรื่องเตียง ข้าสามารถนอนบนเตียงของเจ้าได้
อย่าแม้แต่ที่จะคิดเลย
เขาสามารถนอนกับพวกเด็กๆได้ และหนีหยาก็มีห้องของตัวเองได้ ดูเหมือนว่าการให้พ่อดูแลลูกของตัวเองนั้นจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะ
ถ้าซวงหยุนตื่นขึ้นมาแล้วไม่พอใจจะทำยังไงล่ะ
งั้นพวกเราก็จะต่อสู้กัน ผู้ชนะจะเป็นผู้ตัดสิน
ป่ายตี้โหดตลอดเลยนะ
เข้าไปข้างในซะ คืนนี้เจ้าจะไม่นอนกับข้าจริงๆเหรอ
ไม่อะ
แล้วเจ้าจะนอนกับใครล่ะ
พระเจ้า ความอ่อนโยนของป่ายตี้นั้นยากที่จะต้านทานได้จริงๆนะ ไม่ ฉันจะต้องตั้งสติเอาไว้ ฉันจะนอนกับซังเย่ตกลงไหม
แน่นอนอยู่แล้ว ทรงหยุนพูดถูกจริงๆ หวนหวนชอบแค่เจ้าเท่านั้น ไปกันเถอะ
ได้ ดูเหมือนว่าซังเย่เขาจะสูญเสียส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณไป เขาจะเป็นแบบนี้ตลอดไปไหมเนี่ย น่าสงสารจริงๆ